สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนกันเรื่อง การหารที่ตัวตั้งมีหลายหลักตัวหารมีหนึ่งหลัก โดยใช้วิธีการหารยาวเป็นครั้งที่2แล้วเนาะเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็เรียนเรื่องนี้แหละ แต่ว่าชั่วโมงนี้มันจะต่างกับชั่วโมงที่แล้วยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะคำสั่งแสดงการหารยาวและตรวจคำตอบข้อที่1 918 หารด้วย 7 ก่อนจะมาเริ่มหารคุณครูต้องบอกไว้เลยว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราก็หารไปแล้วเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนี่แหละ เพียงแค่ว่าชั่วโมงที่แล้วเป็นการหารแบบลงตัว นั่นก็คือการหารแล้วมันเหลือเศษเป็น0พอดีก็คือมันลงตัวพอดี แต่ว่าในวันนี้เราจะมาหารแบบที่มันไม่ใช่การหารลงตัว มันยังเหลือเศษอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงก่อนอื่นเห็นโจทย์และ 918 หารด้วย 7 ก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นตัวตั้งอะไรเป็นตัวหาร ยังจำได้ไหมคะว่าคุณครูให้ดูแบบไหนว่าอะไรเป็นตัวตั้งและอะไรเป็นตัวหาร บอกว่าตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายหารคือตัวตั้ง นั่นก็คือ 918 เป็นตัวตั้ง ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังเครื่องหมายหารเป็นตัวหาร นั่นก็คือเลข 7 คือตัวหาร รู้แล้วว่าอะไรเป็นตัวตั้งเป็นตัวหาร ก็มาเริ่มเลยวิธีทำ เขียนเครื่องหมายหารยาว โค้งๆแล้วก็ขีดเส้นตรงแบบนี้เรียกว่าเครื่องหมายหารยาว ถ้าเส้นตรงอยู่ด้านบนเรียกว่าเครื่องหมายหารยาวนะคะ ห้ามลืม จากนั้นเอาจำนวนที่เป็นตัวตั้งมาใส่ไว้ในเครื่องหมายหาร นั่นก็คือ 918 ใส่ไปเลยนำจำนวนที่เป็นตัวหารใส่ไว้หน้าเครื่องหมายหารนั่นก็คือเลข 7 ใส่ไว้ด้านหน้า 7 เป็นตัวหาร เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องท่องสูตรคูณแม่ 7 ให้ได้ ถึงจะหาคำตอบได้ อย่าลืมนะคะ เครื่องหมายหารคุณครูให้ใช้ปากกาสีน้ำเงินขีดนะ ไม่ใช้ปากกาสีแดงขีดเส้นนะคะ ไม่ใช่เอาปากกาสีแดงมาขีดเครื่องหมายหารนะคะ ไม่เอานะ เอาปากกาสีน้ำเงินขีดเหมือนกันกับที่หนูเขียนตัวเลขเลยเนาะ เราก็มาเริ่มเลย เริ่มหารจากตัวที่อยู่หน้าสุดเนาะ ก็คือเลข 9 7 คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับหรือใกล้เคียงกับเลข 9 แต่ว่าต้องไม่เกินมันด้วย หนูก็ท่องสูตรคูณ 7 1 7 7 2 14 14 เกินแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น 14 ใช้ไม่ได้ 7 2 14 ใช้ไม่ได้ แล้วก็ต้องกลับมาใช้ที่ 7 1 7 ใส่เลข 1 ไว้ด้านบน เลข 7 ที่เป็นผลคูณของ 7 1 7 ไว้ข้างล่าง จากนั้นเอา 9 ลบออก 7 เหลือ 2 แต่ว่ามันยังไม่เสร็จอะยังเหลือเลข 1 กับเลข 8 ถูกไหม ก็ต้องดึงหลักถัดไปลงมาก็คือเลข 1 กลายเป็น 21 7 คูณอะไรได้เท่ากับหรือใกล้เคียงกับ 21 แต่ว่าไม่เกิน 21 หนูก็ท่องสูตรคูณ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 พอดีเลย ก็ใส่เลข 3 ไว้ด้านบน 7 3 21 21 ไว้ด้านล่าง ลบกันเหลือ 0 แต่ว่ามันเสร็จหรือยัง มันยังไม่เสร็จยังเหลือเลข 8 อีก1ตัวที่เรายังไม่ได้หารถูกไหมคะ ก็ดึงมันลงมาเลยเลข 8 7 คูณอะไรอะแล้วมันได้เท่ากับหรือใกล้เคียงกับ 8 แต่ว่าไม่เกินมัน นั่นก็คือ 7 1 7 ถูกไหม เอา 1 ใส่ด้านบน เอา 7 ใส่ด้านล่าง ลบกันเหลือ 1 แบบนี้ เรียก 1 ว่าเศษ ทีนี้คำตอบของข้อนี้ที่นักเรียนหามาได้คืออะไร คือ 1 หรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะว่า 1 เป็นแค่เศษอยู่ คำตอบที่ได้ก็คือ 131 เศษ 1 ต้องเอาเศษ 1 มาตอบด้วยนะ แต่ว่าเราจะตอบได้เลยไหมอะ เรายังไม่แน่ใจเลยว่ามันถูกไหม เราก็ต้องไปตรวจคำตอบก่อน เราก็ต้องไปตรวจคำตอบก่อนนะคะ ตรวจคำตอบ เมื่อตอนชั่วโมงที่แล้วตรวจคำตอบคุณครูบอกว่านำผลลัพธ์คูณกับตัวหารจะต้องได้เท่ากับตัวตั้งถูกไหม แต่ว่าข้อนี้อ่ะมันมีเศษมาด้วย เพราะฉะนั้นตอนที่เราตรวจคำตอบเนี่ย เราจะต้องนำผลลัพธ์ นั่นก็คือ 131 คูณตัวหารคือ 7 บวกด้วยเศษคือเลขอะไรเศษ 1 จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง ได้จริงไหม สมมุติฝั่งนี้เป็นกระดาษ เศษกระดาษเนาะ เราก็มาคูณเลย 131 คูณ 7 7 1 7 7 3 21 ใส่ 1 ทด 2 7 1 7 ได้ 917 บวกกับอีก ได้ 917 บวก 1 ถูกไหม 917 บวก 1 ก็เท่ากับ 918 ได้เท่ากับตัวตั้งไหม ได้เท่ากับตัวตั้งพอดีเลย แบบนี้แสดงว่าคำตอบถูกต้อง เนี่ย ได้เท่ากับ 918 พอดีเลย ซึ่งเท่ากับตัวตั้งที่เราหามาได้ เพราะฉะนั้นก็ตอบได้ ตอบตอบ ตอบเท่าไหร่นะคะ 131 เศษ 1 แบบนี้นะ แบบนี้เป็นอันเสร็จ ต่อมามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่2เนาะ แสดงการหารยาวและตรวจคำตอบคำสั่งเดิมเลย เหมือนเดิมเลย ข้อ2 903 หาร 4 อะไรเป็นตัวตั้งอะไรเป็นตัวหาร เห็นโจทย์แล้วหนูก็จะรู้ว่า 903 เนี่ยเป็นตัวตั้ง 4 เนี่ยเป็นตัวหาร รู้อะไรเป็นตัวตั้งเป็นตัวหารเสร็จปุ๊บก็เขียนวิธีทำเลยนะคะ เขียนเครื่องหมายหารยาว ขีดเส้นใต้วิธีทำให้เรียบร้อยอ่ะ จากนั้นเอาจำนวนที่เป็นตัวตั้งใส่ไว้ในเครื่องหมายหาร 903 ตัวหารคือเลข 4 ใส่ไว้ด้านหน้า เพราะฉะนั้นในข้อนี้หนูจะต้องท่องสูตรคูณแม่ 4 ถูกต้องค่ะ จะต้องท่องสูตรคูณแม่ 4 นะในการช่วยหาคำตอบเนาะ ก็เริ่มจากตัวหน้าสุดเลย 4 คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับหรือใกล้เคียงกับเลข 9 แต่ว่าไม่เกิน 9 4 1 4 4 2 8 4 3 12 12 เกินแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใช้ได้ก็คือเลข 2 4 คูณ 2 ได้ 8 ใส่ 2 ไว้ด้านบน ใส่ 8 ด้านล่างตรงนี้ เอา 9 ลบ 8 เหลือเลข 1 ดึง 0 ลงมา ถูกไหม ต่อไปก็หารต่อไปเรื่อยๆ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 เกินอีก เราก็ได้เลข 2 เหมือนเดิมถูกปะ ก็ได้ อ่ะครูจะเขียนเลข 10ทำไม 4 2 8 ถูกไหมคะ 10 ลบ 8 เหลือ 2 แต่มันยังหารไม่เสร็จยังเหลือเลข 3 อีก 1 ตัวที่เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมัน ก็ดึงมันลงมา 4 คูณอะไรได้เท่ากับหรือใกล้เคียงกับ 23 แต่ว่าไม่เกิน 23 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 24 เกินไหม เกินไปแล้วก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใช้ได้ก็คือ 4 5 20 ลบกันเหลือ 3 เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษของมันคือเท่าไหร่คะ เศษของมันคือ 3 แต่ว่าเราตอบได้เลยไหมอะ ยังตอบไม่ได้เพราะว่าจะต้องตรวจคำตอบก่อนถูกไหมคะ จะต้องตรวจคำตอบก่อนว่ามันใช่คำตอบของมันจริงๆไหมนะ เราก็มาตรวจคำตอบกันเลย จำได้ไหมทำแบบไหนตรวจคำตอบ นำผลลัพธ์คืออะไร 225 คูณกับ ตัวหารคือเลข 4 บวกกับเศษคือ 3 จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง ได้จริงไหม หนูก็ไปคิดในเศษกระดาษฝั่งนี้คือเศษกระดาษนะคะ เราก็เริ่มคูณเลย 2 2 เดี๋ยวขอโทษนะคะ 2 2 5 คูณด้วย 4 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 4 2 8 ทด 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 4 2 8 ทด 1 เป็น 9 ได้ 900 900 ขอโทษนะคะ อ่ะ ได้ 900 บวกกับ 3 900 บวก 3 ได้เท่ากับ 903 เท่าไหม 903 เท่ากับตัวตั้งของเราเลย เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นยังไง ถูกต้อง คำตอบถูกต้อง เราก็สามารถตอบได้ ตอบตอบเขียนเลยค่ะ เอา 903 มาตอบใช่ไหม ไม่ใช่นะ ต้องเอาผลหารมาตอบนะ นั่นก็คือ 225 แต่ว่าตอบแค่นี้ไหมคะ ไม่ได้ตอบแค่นี้ มันยังเหลือเศษอีก ก็ใส่เศษด้วย เศษอะไร เศษ 3 แบบนี้ เป็นอันเสร็จ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยก็ถือว่าเสร็จ ถ้านักเรียนดูทั้งสองตัวอย่างแล้ว ก็น่าจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ เราก็มาดูภาระงานในวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 170 หน้า 178 และหน้า 179 นะ หน้า 178 และหน้า 179 นะคะ แสดงการหารยาวและตรวจคำตอบ มันก็เหมือนกับที่คุณครูทำให้นักเรียนดูนั่นแหละค่ะ ว่าคุณครูเอาตัวอย่างมาจาก ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เนี่ย ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 คุณครูเอามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างและ หนูก็เขียนตามลงไปเนาะ ยังเหลือข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 และข้อ 9 ไว้ให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็แสดงวิธีทำเหมือนที่คุณครูทำให้ดูเลยนะ จากนั้นตรวจคำตอบให้เรียบร้อย ตอนตรวจคำตอบ ตอนตรวจคำตอบให้นักเรียนตรวจคำตอบเหมือนบรรทัดที่คุณครูตรวจคำตอบนะ นั่นก็คือเหมือนแบบเนี้ย เหมือนแบบเนี้ย ตรวจแบบนี้นะคะ ตรวจแบบนี้นะ เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ตรวจเสร็จ ตรวจคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปุ๊บ ทำครบทุกข้อแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูก็ถ่ายรูปงานที่หนูทำเสร็จแล้วเนี่ย ส่งมาให้คุณครูที่ใต้โพสต์นี้เลย ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ